กันค่ะ อร่อย น้ำ refill ที่เราเลือกนะคะ จะเป็นน้ำเก๊กฮวย เราชอบอาหารที่นี่มากนะคะ มีทั้งปิ้งย่างสไตล์เกาหลี แล้วก็มีพวกซาซิมิที่เป็นญี่ปุ่นนะคะ เมนูอาหารคือเยอะมาก คือกินไม่หมดอะทุกคน กุ้งก็มีหลายแบบ ขนมหวานก็มี เนื้อก็มี หมูก็มีนะคะ รวมถึงอาหารทะเลจุกๆหัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะทุกคน เราว่ามันคุ้มมาก ที่สำคัญหัวไม่เหม็นค่ะ เพราะว่ามีที่ดูดควันให้ และนี่นะคะก็เป็นไอศครีม ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ใส่ในภาชนะหินมาให้นะคะ บราวนี่นะคะค่อนข้างหวาน แต่ว่าจะมีสตรอเบอรี่นะคะ ที่จะเป็นรสชาติหวานอมเปรี้ยว ทำให้รสชาติกลมกลืนกันพอดีค่ะ แล้วก็กินกับไอศครีมเข้าไป ฟินมากทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ